สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวธนูในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะส้มต้องบอกว่าสำหรับชาวธนูเนี่ย นะคะ จะมีดาวสำคัญนะคะที่เดี๋ยวจะมาอยู่ในเรือนวินาศของคุณ ซึ่งจริงๆส้มมองว่ามันดีต่องานที่เป็นงานฟรีแลนซ์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่า งานที่เกี่ยวข้องกับอินฟูดาราแบบนี้เนาะอันนี้ถือว่าดีงานที่เกี่ยวกับความเชื่อก็ดีค่ะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงานในแง่มุมของงานประจำการเปลี่ยนรูปแบบงานบ้าง ในบางคนนะคะ สิ่งที่ส้มมองว่ายังดีอยู่ก็คือดาวเจ้าเรือนชะตาคุณคือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ ไปอยู่ในเรือนมรณะก็จริงนะคะแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆนะคะส้มมองแบบนี้ว่า ชาวธนูอาจจะมีโอกาสสำคัญในเรื่องของงานหรือการเรียนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะอันนี้ถือว่าดีมากๆและในบางคนอาจจะได้รับมรดก นะคะบางคนอาจจะได้รับเป็นเรื่องของมรดกเงินก้อนหรือของมีค่า จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ นะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเราอะ มีเกณฑ์ที่จะได้อาจจะบางคนเป็นมรดกในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์แต่บางคนอาจจะได้เป็นมรดกเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานเข้าใจใช่ไหมคะ คือบางทีโอเคเราอาจจะเป็นลูกหลานของเขาก็ได้หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นลูกหลานแต่เขาไว้ใจให้เราทำธุรกิจการงานต่อจากเขาแบบนี้ค่ะมีเกณฑ์ได้เป็นมรดกทางการงานแบบนี้ก็ได้ นะคะโอเคมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะเริ่มจากในเรื่องของ งานกันก่อนเนาะใบแรกขึ้นไพ่6เหรียญได้จริงๆนะส้มจะบอกเลย ตัวของ ชาวธนูเองอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกมั่นใจในตัวเองเลยว่าเราควรจะได้รับโอกาสนี้ นะ ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องโอกาสทางด้านการงานคุณได้รับแน่นอน โดยเฉพาะจากบุคคลเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้นะ เอาจริงๆ ผิวขาวร่างอวบ จะมอบในเรื่องของโอกาส ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน เงินเพิ่ม เงินเสริม โอกาสใหญ่ให้กับคุณ มอบให้กับคุณแน่นอน คุณได้รับแน่นอน มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ นะคะในชีวิตคุณเลย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก นะคะของเดือนพฤศจิกายนนะ ขึ้นไพ่ King of Pentacles แต่ตัวคุณเองอะ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราเหมาะที่จะได้รับโอกาสนี้จริงๆเหรอ เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แต่ขอให้คุณมั่นใจเถอะ คุณทำได้ นะคะ เนี่ยค่ะ คุณก็ไม่หยุดสู้หรอกนะ 5 ดาบ คุณทำได้นะคะ ได้รับในสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่คุณเคยทำจนเหนื่อยในเส้นทางที่มีผู้คนเนี่ยเดินออกไปแล้วนะคะ คุณประสบความสำเร็จในจุดที่คุณไม่ได้ถอยเลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำมันมาโดยตลอดนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะหรือความสำเร็จในกิจการหรือในงานที่ทำของคุณ ตำแหน่งหน้าที่การงานโอกาสใหญ่ๆมาแน่นอนค่ะ มาแน่นอนอันนี้พูดให้ชื่นใจไว้เลยนะคะ คุณอาจจะหวังไว้แค่5แต่คุณได้10คุณอาจจะหวัง10แต่คุณได้100มันเกินคาดมากๆนะคะ มันจะเป็นอะไรที่เกินคาดจนคุณรู้สึกว่า เอ้ย เราเหมาะที่จะได้รับจริงๆเหรอ แต่ คุณมีคุณค่าพอ คุณเหนื่อยมามากแล้ว แล้วคุณควรได้รับสิ่งเหล่านี้ค่ะ นะคะ เรื่องงานดีมากนะ นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ในช่วงกลางเดือนเนาะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังขึ้นไพ่ สามเหรียญหัวกลับค่ะ ในเรื่องของการดีลบางอย่างค่ะ ในเรื่องของการดีลบางอย่าง ส้มมองว่า มันอาจจะมีดีลที่แบบว่า บอกว่าคุณจะได้รับเงินเท่านี้เท่านี้ สัญญาตามนี้ แต่มันยังไม่ได้จรดปากกา ในการเซ็นสัญญา นะคะ ก็เลย มันอาจจะมีในเรื่องของการสับปรับหรือไม่มีสัจจะ มีคนไม่มีสัจจะกับคุณ ในเรื่องของการทำธุรกิจการงานร่วมกันก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะขอเงินไปเท่านี้ นะคะขอเพิ่มเงินเดือนไปเท่านี้ ตอนแรกเขาบอกว่าได้ ตอนหลังเขาบอกไม่ได้ มันมีการบิดนะคะ มันมีการบิดนะคะ ในเรื่องของการตกลง ในเรื่องของสัญญาบางอย่างเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ ตราบใดที่ยังไม่ได้อย่างที่บอกแหละ ตราบใดที่ได้ยังไม่ได้จรดปากกาหรือว่าเซ็นสัญญาก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมั่นเนาะ นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะหางานใหม่ ถ้าเกิดว่า ในที่ที่เดิมดีลแล้วมันไม่สำเร็จ ในเรื่องของการ คุยกันตกลงกันแล้วมันไม่แฟร์ คุณรู้สึกว่าคุณต้องหางานใหม่หรือจับธุรกิจใหม่หรือไปทำคนเดียวนะคะ Ace of Wands นะคะ ไม่หุ้นส่วนด้วยแหละ เราทำคนเดียวได้เราเก่ง Queen of Wands นะคะ เราเก่ง ชาวธนูเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความเจ้าระเบียบละเอียดรอบคอบแล้วก็รักในการทำงานมาก คุณไม่ชอบทำงานกับคนขี้เกียจหรือคนเอาเปรียบคุณ ถ้าเกิดเจอคนเอาเปรียบคุณ คุณสามารถไปทำงานคนเดียวได้เลย คุณสามารถออกจากการหุ้นส่วนแล้วไปทำคนเดียวได้เลย ซึ่งก็มีเกณฑ์จริงๆ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ที่คุณอาจจะออกไปทำอะไรคนเดียวแล้วทำได้ดีมากๆ คุณสามารถใช้เสน่ห์ไปกับเรื่องของการทำงานได้ดีมากๆเลย และประสบความสำเร็จดีด้วย นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง คือส้มมองแบบนี้ว่าถ้ามันมีอะไรบิดพลิ้วคุณพร้อมที่จะมั่นใจในตัวเองนะ แต่ในเวลาที่มีคนให้คุณผู้ใหญ่มอบสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันเกินไป คุณแอบไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวที่คุณได้รับความไม่ยุติธรรม คุณจะกล้าที่จะออกมาเป็นตัวของตัวเองนะ ชาวธนูเป็นแบบนี้ นะคะ ในเรื่องของงานที่คุณทำได้ดีจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคน งานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารงานที่เกี่ยวกับการวางแผนงานเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนละเอียด งานที่เกี่ยวกับโลหะหนักอะไรก็ได้ เนาะ นะคะ อุปกรณ์โลหะหนัก แบบเนี้ยทำได้ดี นะคะ งานที่ต้องใช้ความละเอียดละออมากๆ งานแบบ งานพลังงานผู้หญิงก็ทำได้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของเงินค่ะ เงินในช่วงต้นเดือนเนี่ยส้มมองว่าโอเค มีคนให้คุณหรือพอคุณได้เงินมาแล้วคุณเป็นคนใจดีใจบุญเอาพอประมาณนะ ไม่งั้นบางคนน่ะพอได้ของมีค่าจากผู้ใหญ่หรือได้สมบัติมา มันอาจจะต้องขายกินเลยอะคุณ เพราะคุณใจดีเกินไป คุณระวังความใจดีของคุณนะ มันเกินไป เศรษฐีใจบุญใช่ค่ะ แต่ไม่อยากให้ใจบุญเยอะเกิน เดี๋ยวการเงินตึงได้นะ เพราะดีลที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ต่อจากนี้มันอาจจะไม่ได้ อย่างที่บอกไปเลยว่าดีลในเรื่องของเงินที่คุณรู้สึกว่าจะได้แน่ๆมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะต้องดูให้ดี ยั้งไว้ก่อนในเรื่องการใช้เงิน นะคะ ปลายเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณระมัดระวังเรื่องนี้ได้เนี่ย เรื่องเงินจะยังมีความคล่องตัวอยู่นะคะ เนาะ ทำงานทำเงินเก่งนะคะ ชาวธนูเนาะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองติดขัดหรอก ถึงแม้ว่าจะตึงๆมือแต่ก็จัดการได้จริงๆ จัดการได้เก่งมากๆ เพราะมีความรู้สึกว่าในเมื่อเรามีแรง มีมันสมอง เราจะหาเงินจากทางไหนก็ได้ ไม่คิดมาก มีทางล่วงหน้า มีการจัดการล่วงหน้าให้ตัวเองเสมอนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพชาวธนูนะคะ จัดเมน เป็นในเรื่องของการอาการไอจามหอบหืดไซนัสหรือทำฟัน เป็นเกี่ยวกับ ตาหูคอจมูกอ่ะด้านบนน่ะนะคะ The Hermit หัวกลับค่ะสายตาในยามค่ำคืนค่ะดูแลสายตานะ การยกของหนักเกินไป ระวังกล้ามเนื้อต่างๆอักเสบได้นะคะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เป็นเลขที่คุณรู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ใช่เลขนี้แต่จริงๆเป็นเลขนี้แหละเป็นเลขที่คุณไม่ชอบ จะให้โชคลาภคุณนะคะ ผู้หญิงชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่รักสวยรักงามนะคะ แล้วก็มาจากคนที่อาจจะแบบไม่ค่อยชอบคุณหรือไม่ค่อยถูกกับคุณนะแต่ว่าเขาจะให้โชคคุณนะ เลขนำโชคนะคะได้8140นะคะ8140นะคะ มาดูกันในเรื่องของพลังงาน ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะแนะนำอะไรนะคะกับ ชาวธนูบ้างในเรื่องของพลังงานดีๆนะพลังงานในเชิงบวก นะคะเป็นในเรื่องของ guideline แผนที่ชีวิตที่ดีนะคะว่า เป็นยังไงบ้างแนะนำอะไรบ้างนะคะไพ่นางฟ้าไพ่บอกว่า patience นะคะอดทนนะ อดทนอะไรอ่ะ นะคะ ชาวธนูถามว่าอดทนอะไรนะคะอย่างที่บอกไปเลยว่าในเรื่องของการใช้เงินเนาะนะคะอย่า ใจดีใจกว้างมากนักเราอาจจะต้องเก็บออมเงินเอาไว้นะคะหรือมีความอดทนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าสิ่งที่คุณอดทนทำมาตลอดส้มมองว่ามัน จะมีจังหวะเวลาที่ดีในการที่จะทำให้คุณได้รับในเรื่องของอย่างที่บอกมรดกทางการงานหรือว่ามรดกทางในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะได้มอบในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมอบมรดกให้จริงๆก็ได้นะคะส้มมองแบบนี้ว่าการที่คุณมีความอดทนน่ะแล้วรอจังหวะเวลาที่ดีคุณจะได้รับมันตามจังหวะเวลาที่ควรจะเป็นของแต่ละคนนะคะ Your calling นะคะ ให้คุณทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบคือบางทีคุณอาจจะลืมไปแล้วว่าแบบคุณเคยชอบอะไรแล้วทำอะไรได้ดีบางทีคุณอาจจะหาอาชีพเสริมหรืออาจจะหางานใหม่ซึ่งคุณรู้สึกว่าอะไรนะ ที่เราทำแล้วมันจะได้ดีหรือมีรายได้คุณอาจจะต้องกลับไปคิดทบทวนการเดินหน้าก็สำคัญแต่การกลับไปคิดทบทวนว่าเราเคยทำอะไรได้ดี และเป็นสิ่งที่เป็นความสุจริตในการทำงานเราเคยทำอะไรได้ดีนะเคยทำงานอดิเรกอะไรหรือเคยทำอะไรขายทำกิจการงานอะไรแล้วมันทำได้ดีลองกลับเอามาทำใหม่ นะคะส้มบอกเลยว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆทำในสิ่งที่คุณเคยรักเคยชอบหรือรักชอบจะดีมากๆนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ได้รายได้ไปด้วยไปพร้อมๆกันนะ Time out ส้มเห็นว่าคุณสู้มาก ชาวธนูสู้มาก แต่ว่าต้องมีเวลาผ่อนคลายให้กับตัวเองด้วย บางทีเวลาคุณคิดอะไรไม่ออก ในเรื่องเกี่ยวกับงาน คิดไอเดียอะไรไม่ออก ส้มมองแบบนี้ว่าให้ชาวธนูหาเวลาผ่อนคลายหรือหาเวลาท่องเที่ยวบ้าง แล้วหลังจากนั้นน่ะสมองมันจะได้รับการจัดระบบ นะคะ แล้วพร้อมที่จะรับในเรื่องไอเดียหรือว่าสิ่งดีๆเข้ามาต่อจากนั้นนะคะ จะทำให้คุณสามารถคิดไอเดียต่อยอด หรือคิดออกว่าควรจะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ได้รายได้ขึ้นมา มันจะทำให้คิดได้ดีกว่าเดิมมากๆเลย อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเองนะคะ ขอบคุณชาวธนูนะคะ ขอให้ชาวธนูมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ